สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับกับเพจต้องรู้สอนทำออนไลน์นะครับวันนี้เราก็ยังคงพูดอยู่ในเรื่องของโพสต์นางฟ้านี่เองนะครับก็จะบอกว่านะครับวันนี้เนี่ยนะครับโพสต์นางฟ้ามันคือโพสต์ที่เป็นโพสต์โพสต์เดียวที่ขายของไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำเงินมหาศาลให้เราได้เลยนะครับซึ่งหลายๆเพจเนี่ยก็มีโพสต์นางฟ้าที่ทำเงินหลักหลายล้านผมเองก็มีหลายโพสต์นางฟ้าที่ทำเงินเป็นล้านไปแล้วนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาสอนวิธีการทำโพสต์นางฟ้าและแน่นอนนะครับรีวิวเราพึบพับไปหมดเลยนะครับกับการทำโพสต์นางฟ้าของทีมเราแล้วก็การสอนทำโพสต์นางฟ้าของเราแล้วไปปรับใช้กันได้จริงนะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าโพสต์นางฟ้าทั้งหมดมีห้าข้อแต่วันนี้จะเป็นวันของข้อที่สามแล้วจะบอกว่าใครยังไม่ดูข้อหนึ่งข้อสองนะครับให้ย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งข้อสองกันก่อนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูมาแล้ววันนี้ถึงคิวของข้อที่สามแล้วนะใกล้ครบแล้วทั้งหมดมันมีห้าข้อข้อที่หนึ่งคือเราต้องบอกลูกค้าได้ว่าเขาซื้อของแล้วเขาได้ของอะไรไปนะสปงสเปคอะไรเอาให้ครบข้อที่สองคือเรื่องของการแก้ปัญหาให้เขาหรือเขาจะมีความสุขยังไงเขาจะได้รับการแก้ปัญหายังไงกับการซื้อสินค้าของเราและข้อที่สามวันนี้นี่เองนะครับคือเรื่องของความคุ้มค่านะครับและข้อที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องของการที่ลูกค้าต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมต้องซื้อตอนนี้และทำไมต้องซื้อกับเราที่นี่ตอนนี้และข้อที่ห้าคือเรื่องของการปิดการขายนะครับถ้าครบองค์ประกอบตรงนี้ก็จะกลายเป็นโพสต์นางฟ้ากันไปละเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงข้อที่สามนะครับความคุ้มค่านี่เองความคุ้มค่าตัวนี้นะต้องบอกกันก่อนเลยว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสินค้าทุกชนิดนะเชื่อไหมว่าคนทุกคนเนี่ยซื้อของเนี่ยซื้อจากความคุ้มค่าเป็นหลักเสมอคือจะบอกงี้นะว่าถ้าเกิดเราซื้อของเนี่ยต่อให้ราคาถูกแค่ไหนก็ตามสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ยถูกแค่ไหนก็ตามถ้ารู้สึกซื้อแล้วไม่คุ้มเราก็ไม่ซื้ออยู่ดีแต่ถ้าแพงแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าซื้อแล้วคุ้มมากๆซื้อแล้วโอ้โหสุดจะคุ้มเลยเราก็อยากจะไปหาเงินมาเพื่อซื้อมันถูกไหมนะเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยเป็นจุดชี้ชะตาเหมือนกันชี้วัดว่าคนจะซื้อของหรือไม่ซื้อของตรงนี้เลยนะจุดนี้แหละเป็นจุดหลักได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงความคุ้มค่ากันดีกว่านะครับความคุ้มค่าเนี่ยนะครับมองได้ในหลายแง่มุม แง่มุมที่หนึ่งคือเรื่องของการที่ราคาสินค้าเนี่ยมันถูกมากๆมันมันมันแบบราคามันดีอะราคาดีมากๆหรือซื้อแล้วโหได้เป็นแพ็กเกจใหญ่ๆเลยนั่นคือความคุ้มค่าเรื่องของการเงินหรือราคาความคุ้มค่าที่สองคือเป็นความคุ้มค่าเรื่องของการใช้งานการใช้งานโอ้โหแบบตัวเดียวเนี่ยใช้งานได้มากมายวาไรตี้หลากหลายคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อที่สามเนี่ยเป็นความคุ้มค่าเรื่องของปริมาณจริงๆแล้วเรื่องของปริมาณมันก็จะอ้างอิงกับราคาเป็นหลักกันเนาะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับความคุ้มค่าเนี่ยเป็นจุดชี้ชะตาเหมือนกันเป็นดาบที่จะฟันลงไปแล้วบอกลูกค้าจะบอกได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อผมจะยกตัวอย่างเรื่องของความคุ้มค่าแล้วกันนะครับสำหรับความคุ้มค่าแรกก่อนเลยนะเรื่องราคาทุกคนเข้าใจกันดีง่ายอยู่แล้วคือการจัดโปรโมชั่นจัดแพ็กเกจซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสองว่ากันไปหรือแม้แต่เราจะแบบจากปกติห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยบาทลดเหลือห้าสิบบาทลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปลด แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามที่เป็นกึ่งๆแบบทีวีเล็กนะคือความคุ้มค่าที่แบบเราจะสามารถสื่อสารลูกค้าได้ในเชิงของราคาแต่ว่าเราสามารถอัปเกรดราคาปุ๊บเราอ้างอิงกับปริมาณก็ได้อย่างเช่นว่าแบบปกตินะเราซื้อราคาเนี่ยเราได้ปริมาณแค่หนึ่งร้อยกรัมแต่ถ้าวันนี้เราซื้อราคาเดิมเนี่ยเราได้ไปเลยสี่ร้อยกรัมคือซื้อหนึ่งแถมไปเลยอีกสี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่าคราวนี้เนี่ยเรื่องของความคุ้มค่าทางการใช้งานบ้างล่ะอย่างเช่นนะครับสเปคสมมติวันนี้ผมขายลำโพงบลูทูธนะอาจจะเป็นเรื่องว่า ลำโพงตัวนี้นะครับสามารถต่อได้ทั้งคาราโอเกะต่อได้ทั้งโทรทัศน์ต่อได้ทั้งโทรศัพท์ต่อได้ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลำโพงตัวเดียวนะครับจากเดิมเราต้องซื้อลำโพงทั้งหมดห้าตัววันนี้เราใช้ลำโพงตัวนี้ตัวเดียวมันแทนที่ได้เลยนั่นก็คือความคุ้มค่าชนิดหนึ่งของเรื่องของฟังก์ชันหรือการใช้งานเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับจุดชี้ชะตามันคือความคุ้มค่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องบอกลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ว่าทำไมซื้อกับเราไปแล้วมันถึงคุ้มขนาดนี้ทำไมซื้อกับเราไปรู้สึกว่ามันโอ้โหดีมากขนาดนี้นะคือทำไงได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องมันคุ้มมากแล้วมันต้องรีบซื้อแล้วมันคุ้มสุดๆแล้วที่จะซื้อนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นจุดชี้ชะตาเนี่ยที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดต้องคิดให้กลมกล่อมบางคนเนี่ยนะครับข้อนี้นะครับมันมีคนผิดพลาดเยอะมากอย่างเช่นแบบอยากจัดโปรโมชั่นแต่ไปจัดโปรโมชั่นที่ไม่ถูกต้องนะอย่างเช่นว่า จัดโปรแรกก็ดู เหมือนแพงโปรตรงกลางเนี่ยไม่ถูกไม่แพงเว้ยโปรบนเนี่ยก็เอ้ยมันก็ถูกนะแต่มันใหญ่เกินไปซื้อไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะเรื่องนี้ต้องดูให้กลมกล่อมลองถามคนรอบๆตัวให้เยอะเอาไว้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยน่าซื้อหรือยังถ้ารู้สึกคุ้มแล้วคนอื่นบอกเฮ้ยแม่งคุ้มว่ะ จัดการเลยถ้าคนอื่นบอกเฮ้ยยังไม่คุ้มอ่ะรู้สึกยังไม่ซื้ออยู่ดีลองคิดใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆแล้วกันข้อที่สามนะเป็นข้อชี้ตาฟันธงนะครับว่าคนจะซื้อของหรือไม่ซื้อเนี่ยเรื่องความคุ้มค่านี่เองแค่วันนี้อย่าลืมบอกลูกค้าคุณว่าคุ้มแค่ไหนสุดยอดแห่งความคุ้มนะฮะที่สุดแล้วนะครับตอนผมสอนในคลาสผมจะใช้คำว่า fucking cheap นะครับมันเป็นคำหยาบนิดนึงแต่ว่าจะบอกว่าคำว่า fucking cheap คือแบบโคตรจะถูกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะนะไงวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับสามข้อผ่านไปแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยเราบอกลูกค้าแล้วซื้อของได้อะไรดียังไงนะสองคือเราบอกลูกค้าแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรหรือแก้ปัญหาเขายังไงและสามคือมันโคตรจะคุ้มแค่สามข้อนี้จริงๆก็ซื้อของได้แล้วจริงๆลูกค้าก็รีบอยากจะซื้อแล้วถ้าทำสามข้อนี้ได้ดีนะแต่นะครับเรามีข้อสี่ข้อห้ามาเป็นตัวเสริมตัวตบทำให้เราขายของได้แน่นอนมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ต่อนะข้อสี่และข้อห้าต่อนะครับสามารถกดติดตามหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้คลิปที่สี่และคลิปที่ห้าออกมาเดี๋ยวเราจะรีบบอกกลับไปนะครับแล้วก็รีบมาดูกันทำจบห้าข้อคุณได้โพสต์นางฟ้านะคราวนี้สบายแล้วกินยาวๆแล้วนะครับรับเงินอย่างเดียวยังไงวันนี้ผมต้องรู้สอนทำอะไรขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ